สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดผสมผสานการฟื้นตัวจากการเทขายเริ่มชะลอตัว ดัชนีดาวโจนส์หยุดสถิติขาลงต่อเนื่อง สิบ วัน โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สี่นาฬิกาสิบหก นาที ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ตลาดหุ้นสหรัฐวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดใกล้ระดับเดิมในวันพฤหัสบดี หลังจากช่วงท้ายตลาดมีการปรับตัวลง ส่งผลให้การฟื้นตัวจากการเทขายครั้งใหญ่ในวันก่อนหน้า ดัชนีดาวโจนส์ปรับขึ้นเล็กน้อยไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้หยุดสถิติขาลงติดต่อกัน สิบ วัน ซึ่งถือเป็นช่วงขาลงยาวที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ Composite ปรับลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตลาดหุ้นเผชิญการเทขายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สี่ เดือน โดยดัชนีดาวโจนส์ร่วง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ Composite ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ การเทขายเกิดขึ้นหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดการไว้ แต่ส่งสัญญาณถึงความระมัดระวังในการดำเนินนโยบายต่อไป พร้อมคาดการณ์ว่าคณะกรรมการนโยบายจะลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลดลงจากที่เคยคาดการไว้ สี่ ครั้งในเดือนกันยายนที่ผ่านมา อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ความคาดหวังเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นเป็น สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีจาก สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในวันก่อนหน้า และถือเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม หุ้นที่เคลื่อนไหวเด่นในวันนี้ ไมครอนร่วงลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหุ้นที่ลดลงมากที่สุดใน NASDAQ หลังรายงานผลประกอบการที่หลากหลายและแนวโน้มที่น่าผิดหวัง แลมเวสตันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหุ้นที่ลดลงมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังรายงานผลประกอบการน่าผิดหวังและการแต่งตั้ง ซี อี โอ ใหม่ เลน่าลดลง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสล่าสุด ในทางกลับกัน ดาเดนเรสเตอรองเจ้าของร้าน Olive Garden เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหุ้นที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังรายงานผลประกอบการแข็งแกร่ง Accenture เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังรายงานผลประกอบการที่ดีเช่นกัน หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อยู่ในทิศทางผสมผสาน โดย Apple Nvidia และ Amazon ปิดบวกเล็กน้อย ในขณะที่ Microsoft Alphabet Meta Platform Tesla และ Broadcom ปรับลดลง คริปโตเคอเรนซีและสินค้าโภคภัณฑ์ บิตคอยน์ซื้อขายล่าสุดที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดระหว่างวันอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ยังต่ำกว่าสถิติสูงสุดในสัปดาห์นี้ที่กว่า หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ บิตคอยน์ปรับตัวขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่การเลือกตั้งประธานาธิบดี โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังว่ารัฐบาลทรัมป์และรัฐสภาจะมีนโยบายที่สนับสนุนสกุลเงินดิจิทัล สัญญาทองคำล่วงหน้าลดลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ น้ำมันดิบล่วงหน้าลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่เคลื่อนไหวมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แลมเวสตัน หุ้นของแลมเวสตันร่วงลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดลงมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังจากบริษัทผู้ผลิตมันฝรั่งแช่แข็งและผลิตภัณฑ์จากมันฝรั่งอื่นๆ รายงานผลขาดทุนที่ไม่คาดคิดในไตรมาสที่ สอง ของปีงบประมาณ นอกจากนี้บริษัทซึ่งตั้งอยู่ในรัฐไอดาโฮ ยังปรับลดคาดการรายได้ทั้งปี และประกาศแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ ไมครอนเทคโนโลยี หุ้นของไมครอนลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์หลังจากบริษัทให้แนวโน้มรายได้สำหรับไตรมาสปัจจุบันต่ำกว่าที่คาดการไว้ ไมครอนระบุว่าความต้องการในตลาดผู้บริโภคเช่นภาคยานยนต์และอุตสาหกรรม รวมถึงการเปลี่ยน พี ซี ที่น่าผิดหวังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รายได้ลดลง นักวิเคราะห์จากธนาคารแห่งอเมริกาปรับลดอันดับหุ้นของไมครอนจาก ซื้อ เป็น เป็นกลาง และลดราคาเป้าหมายเนื่องจากแรงกดดันด้านราคาของชิปหน่วยความจำ Vertex Pharmaceutical หุ้นของ Vertex ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หลังผลลัพธ์ที่หลากหลายจากการทดลองทางคลินิกระยะที่ สอง เกี่ยวกับการรักษาโรค lumbosacral radiculopathy ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้ปวดขาและหลังแม้ว่ายาจะสามารถลดอาการปวดได้ตามเป้าหมายหลัก แต่ยาหลอกที่ใช้ในการศึกษาแสดงผลลัพธ์ที่คล้ายกัน หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง Darden Restaurants หุ้นของ Darden เพิ่มขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังจากบริษัทแม่ของ Olive Garden และเครือร้านอาหารอื่นๆ รายงานยอดขายและกำไรที่ปรับปรุงแล้วในไตรมาสที่ สอง ของปีงบประมาณดีกว่าคาด การเติบโตของยอดขายในร้านเดิมที่แข็งแกร่งจากธุรกิจ LongHorn Steakhouse เป็นปัจจัยสำคัญ Darden ยังปรับเพิ่มคาดการรายได้ทั้งปี Accenture หุ้นของ Accenture เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์หลังจากบริษัทที่ให้บริการด้านคำปรึกษาและบริการวิชาชีพรายงานรายได้ และกำไรสุทธิสูงกว่าคาด นอกจากนี้ยังปรับเพิ่มคาดการยอดขายทั้งปีการเติบโตของการจองที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์เมื่อเทียบรายปี ช่วยสนับสนุนผลประกอบการที่แข็งแกร่งในไตรมาสนี้ จี อี Vernova หุ้นของ จี อี Vernova เพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์หลายคนในตลาดกล่าวถึงผลประกอบการที่แข็งแกร่งของ จี อี Vernova ตั้งแต่แยกตัวจาก General Electric เมื่อต้นปีนี้ โดยคาดว่าจะได้รับประโยชน์จากความต้องการพลังงานสะอาดที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จี อี Vernova ประกาศจ่ายเงินปันผลแผนซื้อหุ้นคืน และปรับเพิ่มคาดการยอดขายทั้งปี FedEx พุ่งขึ้นหลังประกาศแผนแยกธุรกิจ Freight ออกเป็นบริษัทอิสระ หุ้นของ FedEx พุ่งขึ้นในช่วงการซื้อขายนอกเวลาปกติวันพฤหัสบดี หลังจากยักษ์ใหญ่ด้านการขนส่งประกาศแผนแยกธุรกิจ Freight ออกเป็นบริษัทอิสระ โดย FedEx ระบุว่ากระบวนการแยกธุรกิจ Freight จะเริ่มต้นทันที และคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายใน สิบแปด เดือนข้างหน้า ก่อนการประกาศนี้นักวิเคราะห์จากซิตี้เคยกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการแยกธุรกิจ Freight ออกเป็นบริษัทอิสระอาจช่วย เพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ แต่ได้แสดงความเห็นว่าการตัดสินใจนี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดในระยะยาว นอกจากนี้ FedEx ยังรายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ตามปีงบประมาณ โดยมีรายได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์ ลดลงจาก ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดียวกันของปีก่อน และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ ยี่สิบสองจุ หนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิลดลงเหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เทียบกับ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ อย่างไรก็ตามเมื่อปรับค่าใช้จ่าย สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงธุรกิจ เฟดเอ็กซ์รายงานกำไรสุทธิปรับปรุงที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ หุ้นเฟดเอ็กซ์ปรับขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายหลังเวลาทำการ และเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงการปิดตลาดในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หุ้นพาแลนเทียพุ่งขึ้นหลังต่อสัญญากับกองทัพสหรัฐ หุ้นของพาแลนเทียปรับตัวขึ้นในวันพฤหัสบดีหลังจากผู้ให้บริการซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลประกาศขยายสัญญากับกองทัพสหรัฐ ซึ่งอาจมีมูลค่ามากกว่าครึ่งพันล้านดอลลาร์ บริษัทระบุว่าสัญญาฉบับใหม่นี้มีมูลค่า สี่ร้อยจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สำหรับระยะเวลา สี่ ปี โดยมีศักยภาพที่จะเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยสิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ พาแลนเทียและกองทัพสหรัฐร่วมมือกันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ภายใต้โครงการที่เรียกว่า Army Vantage โดยพาแลนเทียให้บริการด้านข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยให้กองทัพปฏิบัติภารกิจสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพและตัดสินใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้น หุ้นของพาแลนเทียปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีหลังข่าวนี้ และมูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ เท่าตั้งแต่ต้นปีนอกจากนี้หุ้นของบริษัทเตรียมเข้าสู่ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ในวันจันทร์หน้านี้ หุ้นซินทัสร่วงหลังยอดขายตรงชุดยูนิฟอร์มลดลง หุ้นของซินทัสร่วงลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีหลังจากผู้ให้บริการชุดยูนิฟอร์มและอุปกรณ์ธุรกิจรายงานว่ายอดขายตรงของชุดยูนิฟอร์มลดลงพร้อมเตือนถึงความท้าทายด้านการปรับราคาจากข้อมูลในบันทึกการประชุมผลประกอบการที่จัดทำโดยอัลฟาเซนนายทอดชไนเดอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของซินทัสระบุว่าธุรกิจการขายตรงชุดยูนิฟอร์มเป็นธุรกิจเชิงกลยุทธ์ที่เราทำกับลูกค้ากลุ่มฟอร์จูน หนึ่งพัน เช่นสายการบินโรงแรมและคาสิโน ซึ่งธุรกิจนี้มีความผันผวนได้มากชไนเดอร์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าการปรับขึ้นราคากลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้นและเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อลดลงจึงมีความเป็นไปได้สูงที่การปรับขึ้นราคาจะลดลงตามไปด้วยความคิดเห็นดังกล่าวส่งผลกระทบต่อผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทโดยในไตรมาสที่สองของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ซินทัสรายงานกำไรต่อหุ้นที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดการไว้และรายได้เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าอยู่ที่ สองจุดห้าหก พันล้านดอลลาร์ ซึ่งตรงกับที่คาดการไว้ ซินทัสยังปรับเพิ่มแนวโน้มกำไรต่อหุ้นทั้งปีเป็น สี่จุดสองแปด ถึง สี่จุดสามสี่ ดอลลาร์ จากเดิมที่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ถึง สี่จุดสองห้า ดอลลาร์และคาดการรายได้ทั้งปีระหว่าง สิบจุดสองห้าห้า พันล้าน ถึง สิบจุดสามสองศูนย์ พันล้านดอลลาร์ เทียบกับคาดการเดิมที่ สิบจุดสองสองศูนย์ พันล้าน ถึง สิบจุดสามสองศูนย์ พันล้านดอลลาร์ หุ้นซินทัสปรับตัวลดลง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ ในช่วงครึ่งชั่วโมงก่อนตลาดปิด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนกรกฎาคม อย่างไรก็ตามแม้หุ้นจะร่วงลงในวันนี้ แต่ราคาหุ้นยังคงเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปี สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งใกล้เคียงกับผลการดำเนินงานของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในช่วงเวลาเดียวกัน หุ้นคาร์แม็กพุ่งหลังราคาลดลงช่วยเพิ่มยอดขาย หุ้นของคาร์แม็กเพิ่มขึ้นในวันพฤหัสบดี หลังจากผู้ค้าปลีกรถมือสองรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐ รายงานการเพิ่มขึ้นของยอดขายรายไตรมาสครั้งแรกในรอบ สอง ปี เนื่องจากราคาที่ลดลงดึงดูดผู้ซื้อ คาร์แม็กรายงานรายได้ไตรมาสที่ สาม เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ หกจุดสองสอง พันล้านดอลลาร์ และมีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งทั้งสองตัวเลขสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ยอดขายรถยนต์ปลีกเพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสาม คัน โดยยอดขายร้านเดิมเพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการขายรถยนต์ปลีกเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่จุดแปดเก้า พันล้านดอลลาร์ โดยราคาขายเฉลี่ยที่ลดลง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ช่วยกระตุ้นความต้องการ นายบินเนตประธานเจ้าหน้าที่บริหารระบุว่าผลลัพธ์ดังกล่าวได้รับแรงหนุนจากสภาพแวดล้อมที่มีเสถียรภาพมากขึ้นสำหรับการประเมินมูลค่ารถยนต์ หุ้นของคาร์แม็กเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายล่าสุด หุ้นดาเดนพุ่งขึ้นจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของลองฮอนสเต็กฮาส หุ้นของดาเดนพุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี กลายเป็นหุ้นที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังบริษัทรายงานยอดขายและกำไรไตรมาสที่ สอง ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่สูงกว่าคาดการณ์ โดยได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของลองฮอนสเต็กฮาส ดาเดน ซึ่งเป็นเจ้าของเครือร้านอาหารอย่างลองฮอน โอลิฟการ์เด้น รูทคริส และเครือร้านอาหารอื่นๆ รายงานกำไรสุทธิ สองร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งจุดแปดสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น จากรายได้ สองจุดแปดเก้า พันล้านดอลลาร์ กำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ ยอดขายในร้านเดิมของลองฮอนสเต็กฮาสเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอลิฟการ์เด้นมียอดขายในร้านเดิมเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดการเช่นกัน ขณะที่ธุรกิจร้านอาหารระดับหรูของบริษัทมียอดขายลดลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าการลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ที่นักวิเคราะห์คาดไว้ ผลประกอบการที่แข็งแกร่งของลองฮอนตลอดทั้งปีนี้เป็นผลจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่ยังคงพร้อมใช้จ่ายสำหรับมื้ออาหารคุณภาพดีเช่นสเต็กหากพวกเขารู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย ดาเดนได้ปรับเพิ่มคาดการรายได้ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า โดยปรับเป็นประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ จากช่วงเดิมที่ สิบเอ็ดจุดแปด ถึง สิบเอ็ดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ หุ้นของดาเดนเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายล่าสุด ดันให้หุ้นกลับมาบวกในปีนี้อีกครั้ง หุ้น Accenture พุ่งหลังรายงานผลประกอบการสูงกว่าคาดการณ์และความต้องการ เอ ไอ เพิ่มขึ้น หุ้นของ Accenture พุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี หลังบริษัทที่ปรึกษาและบริการวิชาชีพรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกที่สูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ และปรับเพิ่มประมาณการการเติบโตของรายได้ทั้งปี Accenture รายงานรายได้ในไตรมาสแรก สิบเจ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นจาก สิบหกจุดสอง พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากการจองบริการด้านปัญญาประดิษฐ์ที่เพิ่มขึ้น บริษัทมีกำไรสุทธิ สองจุดสองแปด พันล้านดอลลาร์ หรือ สามจุดห้าเก้า ดอลลาร์ต่อหุ้นสูงกว่าปีที่แล้ว ที่มีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดเก้าแปด พันล้านดอลลาร์ หรือ สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้น Accenture คาดการรายได้ในไตรมาสที่ สอง อยู่ที่ สิบหกจุดสอง ถึง สิบหกจุดแปด พันล้านดอลลาร์ และปรับเพิ่มแนวโน้มรายได้ทั้งปี โดยคาดว่าจะเติบโต สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่คาดไว้ที่ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามบริษัทซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในไอร์แลนด์ได้ปรับลดประมาณการกำไรต่อหุ้นทั้งปี โดยเตือนว่าผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งต่างจากเดิมที่คาดว่าจะมีผลเชิงบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Accenture คาดการกำไรต่อหุ้นทั้งปีใหม่อยู่ที่ สิบสองจุดสี่สาม ถึง สิบสองจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์ ลดลงจากเดิมที่ สิบสองจุดห้าห้า ถึง สิบสองจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ แต่ยังคงแสดงการเติบโต เก้าถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หุ้นของ Accenture เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีดันให้หุ้นกลับมาบวกในปีนี้อีกครั้ง หุ้น Vertex ร่วงหนักหลังผลการทดลองยารักษาอาการปวดไม่เป็นที่น่าพอใจ หุ้นของ Vertex ร่วงลงในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังจากบริษัทรายงานผลการทดลองทางคลินิกระยะที่สองของยารักษาโรค lumbosacral radiculopathy ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้ปวดขาและหลังโดยผลการทดลองแสดงผลลัพธ์ที่หลากหลาย บริษัทระบุว่าการทดลองยาชื่อซูเซริจีน ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหลัก โดยสามารถลดคะแนนความเจ็บปวด แบบประเมินคะแนนความเจ็บปวด เอ็น พี เอส ได้อย่างมีนัยสำคัญทั้งทางสถิติและทางคลินิก โดยลดลง สองจุดศูนย์สอง คะแนนเมื่อเทียบกับค่าพื้นฐาน อย่างไรก็ตามกลุ่มที่ได้รับยาหลอกแสดงผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน โดยมีการลด เอ็น พี เอส จากค่าพื้นฐานในสัปดาห์ที่ สิบสอง เฉลี่ยลบ หนึ่งจุดเก้าแปด คะแนน บริษัทเสริมว่าการศึกษานี้ไม่ได้ถูกออกแบบหรือปรับพลังเพื่อการเปรียบเทียบทางสถิติระหว่างซูเซตริจีนและยาหลอก หุ้น Vertex ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายล่าสุดส่งผลให้หุ้นติดลบสำหรับปีนี้ หุ้นแลมเวสตันร่วงหนักหลังรายงานผลขาดทุนไม่คาดคิดและเปลี่ยน ซี อี โอ หุ้นของแลมเวสตันร่วงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังจากผู้ผลิตมันฝรั่งแช่แข็งรายงานผลขาดทุนที่ไม่คาดคิดปรับลดเป้าหมายรายได้ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า และประกาศแต่งตั้งไมเคิลเจ สมิธเป็น ซี อี โอ คนใหม่ บริษัทจากรัฐไอดาโฮรายงานผลขาดทุนไตรมาส สอง สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น ขณะที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดว่าจะมีกำไร แปดสิบแปดจุดศูนย์ ล้านดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ต่อหุ้น รายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ พันล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าที่คาดการไว้ ในประกาศแยกต่างหาก แลมเวสตันระบุว่าไมเคิลเจ สมิธประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการจะเข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ แทนทอมเวอร์เนอร์ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สาม มกราคม เวอร์เนอร์จะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านราบรื่น บริษัทปรับลดเป้าหมายทางการเงินสำหรับปีงบประมาณ สองพัน ยี่สิบห้า โดยคาดการรายได้ระหว่าง หกจุดสามห้า ถึง หกจุดสี่ห้า พันล้านดอลลาร์กำไรต่อหุ้นระหว่าง สองจุดสามศูนย์ ถึง สองจุดสี่ห้า ดอลลาร์ และกำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วระหว่าง สามจุดศูนย์ห้า ถึง สามจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ ขณะที่ไตรมาสก่อนบริษัทเคยคาดการรายได้ไว้ที่ หกจุดหก ถึง หกจุดแปด พันล้านดอลลาร์กำไรต่อหุ้นที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์ และกำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้วที่ สี่จุดหนึ่งห้า ถึง สี่จุดสามห้า ดอลลาร์ หุ้นแลมเวสตันลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังเปิดตลาดประมาณครึ่งชั่วโมง และร่วงลงแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ